สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์ไรเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็ ไป จ่ายตลาดนะครับ เดี๋ยวจะ ไปซื้อของที่ตลาดนัด เดี๋ยวจะไปตลาดนัดกรีนเดย์นะครับวันนี้ หาซื้อข้าวเย็นกินกัน ตอนนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาก เดี๋ยวไปเดินตลาดกรีนเดย์สักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาว่ากันนะว่าตลาดกรีนเดย์มันมีที่จอดรถ สำหรับ BIGBIKE นะครับ ไม่รู้ว่าจะว่างจอดหรือเปล่า ถ้าใครรถ 400 ซีซี ขึ้นไปสามารถเข้าไปจอดได้นะครับ ที่กรีนเดย์ แต่ตรงนี้เหมือนเขาจะไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่นะครับ ที่จอดรถตรงนี้ รถเล็กรถใหญ่เข้าได้หมด แต่เขาก็มีป้ายติดไว้แหละ แต่ก็บังคับใครไม่ได้นะครับ คือ เขาอยากไปจอดก็แล้วแต่เขานะครับผมไปเดินตลาดบางทีผมก็เจอนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ คือก็ข้างในอาจจะเต็มเขาเลยมาจอดข้างนอกนะครับ หรือว่าอาจจะขี้เกียจเดินอะไรประมาณนี้นะ โอ้ยเข้าเกียร์เบาอยู่แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ว้าว โอ้ใจเย็น
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and Broke, young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give. While we're young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Doing things, leave it all the game.